สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะ
สวัสดีครับคุณพวันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาและคุณพิชยุทธค่ะ
จำได้ว่าคุยกับคุณพวันครั้งล่าสุดเมื่อวันอังคารคุณพวันบอกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ไม่น่ารับอยู่เดี๋ยวมันน่าจะลงไปซื้ออีกรอบหนึ่ง
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เหรอคุณ
ไอ้ขออภัย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ปรากฏว่ามันลงมาจริงๆคุณพวันแล้วมันก็ดีดกลับมาแล้วพอมาถึงจุดนี้กลับมายืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งประเมินยังไงต่อดีครับ
คือเรามองกรอบของอาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะกว้างนิดนึงคือเรามองแนวรับอยู่ที่พันหกร้อยหกสิบห้าก็คือโลเดิมของเมื่อวานนี้นะคะ ของอาทิตย์ที่แล้วโทษทีแล้วก็ไฮเนี่ยเรามองอยู่พันเจ็ดร้อยสี่สิบก็ยังมองเป็นไฮเดิมอยู่ปัจจัยหลักๆที่เราเห็นเนี่ยในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการเข้าซื้อของทองคำเนี่ยไม่ได้มาจากกลุ่มนักลงทุน ผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการจะมาจากกลุ่มนักลงทุนซะส่วนส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าการที่จะดีดขึ้นเนี่ยดีดขึ้นยืนได้แค่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ไปได้ไม่ไกลเนี่ยนักลงทุนต้องจับตามองว่า ข้อแรกเลยมันไม่มีข่าวอะไรเลยที่มาบูตให้ทองคำกลับตัวขึ้นได้แรงๆแล้วก็ข่าวโดยส่วนใหญ่ในช่วงนี้ในตลาดเนี่ยจะเป็นข่าวลบกับทองคำทั้งหมด
ครับ
เอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็น non-farm payroll ที่เราคุยกันว่าวันนั้นเนี่ยมันจะเหวี่ยงเยอะเราก็จะเห็นว่าวันนั้นเราเหวี่ยงออกมาสักสามสิบสี่สิบเหรียญ คือลงยังไงก็มีการมีแรงซื้อกลับขึ้นมาให้ยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ย เรามองว่าอย่างนี้นักลงทุนถ้าลงทุนเนี่ยอยากจะให้ลงทุนในกรอบเพราะเรายังไม่เห็นไฟอะไรที่ชัดเลยว่าจะร่วงแรงหรือจะขึ้นแรงเนี่ยกรอบที่เราให้ในไว้ในวันนี้เนี่ยนะคะแนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทบาททองคำซึ่งก็ยังไม่เห็นว่ามันมีการ break out สำหรับวันนี้แต่มองแล้วโอกาสที่จะ break out มีเอ่อถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอาไม่อยู่เนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับที่สองหรือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย จุดนี้เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมเพราะเราเชื่อว่าน่าจะมีการดีดตัวกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ได้จุดนั้นน่าจะเป็นจุดที่ทำการเอ่อทำกำไรระยะสั้นคืนนี้เนี่ยปัจจัยที่นักลงทุนต้องจับตามองก็คือ คืนนี้จะมีการประกาศ ตัวเลขของอเมริกานโยบาย เอ่อเกี่ยวกับ ยอดขาดดุลของอเมริกาซึ่งตัวนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าอเมริกาค่อนข้างจะขาดดุลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายอดเท่าไหร่เนี่ยโอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวขึ้นหลังจากการประกาศตัวนี้น่าจะมีแล้วก็การประกาศตัวนี้น่าจะค่อนข้างดึกนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นหลังตลาดปิดไปแล้วถ้านักลงทุนสามารถรอจนจุดต่ำได้แล้วก็ทยอยสะสมคืนนี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้ามาขายก็น่าจะทำได้ค่ะ
ค่ะแต่ว่าแนวรับถ้าพูดถึงตามกรอบในรอบสัปดาห์ที่คุณพวันให้ไว้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ กรอบค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ เหรียญปัจจัยอะไรคะที่ทำให้สัปดาห์นี้น่าจะได้เห็นกรอบกว้างขนาดนี้
เราเรามองว่าหลังจากที่วันนี้ วันพุธซึ่งเป็นวันที่นายเบนเบเนเก้จะมีการแถลงการเนี่ยตัวนี้เนี่ยน่าจะมีปัจจัยซึ่งเป็นปัจจัยค่อนข้างลบกับทองคำเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยเอ่อเริ่มจะค่อยๆทยอยดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากการที่นายเบนเบเนเก้มาประกาศเนี่ยคิดว่าน่าจะมีเป็นเป็นเชิงบวกกับทองคำเพราะว่าการจ้างงานเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยการประกาศการจ้างงานไม่ว่าจะเป็นนอกภาคการเกษตรทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วก็มาสามารถคงอยู่ได้ในระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่าถ้านายเบนเบเนเก้ออกมาประกาศแถลงข่าวเนี่ยน่าจะเป็นเชิงบวกกับทองคำค่ะ
ยังคงคาดหวัง คิว อี อยู่ไหมคะ
เออทองเอ่อ คิว อี เนี่ยเชื่อว่านายเบนเบเนเก้อาทิตย์นี้น่าจะยังไม่มีการพูดเพราะว่าอาทิตย์ก่อนที่ผ่านมาตัวเลขการจ้างงานก็ยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะมีการชะลอที่จะมีการแถลงข่าวการระดมเงินเข้ามาค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณพรครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะที่ทางราคาทองคำสัปดาห์นี้คุณพวันให้กรอบแนวรับแนวต้านไว้ค่อนข้างกว้างนะคะแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หลักๆนั้นจับตาดูวันพุธที่จะถึงนี้นะคะจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐด้วยดูว่าประธานธนาคารกลางเขาจะมีการส่งสัญญาณนโยบายอะไรที่เอื้อต่อทิศทางราคาทองคำบ้างหรือเปล่านะคะแต่ว่าสั้นๆค่ะกรอบแนวรับของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เป็นแนวรับแรกนะคะแนวรับถัดไปถ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยืนไม่อยู่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ครับผมมาติดตามฝั่งของตลาดหุ้นกันบ้างนะครับ เซ็ต Index เมื่อเช้านี้ที่กลับมายืนใน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ จุดนะครับท่ามกลางตลาดเอเชียที่ปรับตัวลดลงรวมถึงยุโรปที่บ่ายนี้คาดการณ์กันว่าจะเปิดมาแล้วติดลบด้วยสัญญาณบ่ายนี้จะเป็นยังไงนะครับไปปรับกลยุทธ์ปัจจัยเทคนิคกันครับ